สบายด
สบายีดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเด้อ สบายดีกันหมดทุกคนเด้อเนาะ
มื้อนี้ก็มาอยู่กับสองน้องเอื้อยเฮาเช่นเก่าเช่นเคยอีกแล้ว กับเอื้อยบอมและน้องยูเด้อ
เอื้อยบอมและน้องยูเด้ อ
ตอนนี้เนาะทุกคนน้องแฟดก็อยู่เวียงจันทน์ละเด้อเนาะเฮาก็เริ่มไปเรียนเป็นปกติละเด้อเนาะทุกคน่เนาะ
แม่น แม น แล้วเราสองคนก็เหินห่าง
ห่างเหิน
ห่างเหิน <laughs> ห่างเหินจากการเฮ็ดคลิป reaction ไปดนเนาะพี่น้อง
แม่น
หลายๆคนก็อาจคือสิคิดฮอดน้องแฝดเนาะทุกคน
แม่นก็อย่าฟ้าวลืมกันเด้อทุกคนเด้อล่ะ ตอนนี้ก็คือกลับมาเฮ็ดคลิป reaction ให้พี่น้องได้เบิ่งคือเก่าแล้วเด้อทุกคน
แม่
ก็คือเป็นเรื่องราวของประเทศไทยเนาะทุกคน
น
เรื่องราวดีๆเลยก็ว่าได้เนาะ
แม่น เราสองคนจะเอามานำเสนอเนาะทุกคน
แม่นก็คือได้มี PFC เนาะเพิ่นได้ส่งคลิปมาให้น้องแฟดเนาะทุกคน หลายคนก็อาจจะยังบ่ทันรู้มาก่อนแหละน้องแฟดว่าเนาะหนึ่งในนั้นก็คือน้องแฟดเองทุกคน
แม่น แม่น
ก็คือประเทศไทยหรือกองทัพบกของไทยเนาะเพิ่นได้ผลิตจรวดใช้เองแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะว่าเพิ่นผลิตใช้เป็นจั่งใดเนาะทุกคน ก็คือเพิ่นหั้นน่ะผลิตจรวดใช้เองเป็นกองทัพบกเนาะ
แม่น
หรือของกองทัพไทยนั่นแหละเนาะทุกคนเนาะ ที่มีเทคโนโลยีจรวดนั่นเองเนาะและอาวุธนำวิถีของสถาบันเทคโนโลยีเนาะป้องกันประเทศหรือสทบเนาะที่วิจัยและผลิตเองในประเทศอู้ฟังแบบนี้แล้วน้องบอมป้าน่าตื่นเต้นแฮงเนาะทุกคนเนาะ
โอ้ แม่น
ด้วยหลักการพึ่งตัวเองพู้นน่ะทุกคนป้าสุดยอดเลย ด้านเทคโนโลยีทางการทหารเนาะเพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งของกองทัพบก ก็คือแต่ปัจจุบันนี้เนาะทุกคนเพิ่นก็ยังได้จัดหาอาวุธต่างๆที่เพิ่นได้มาเสริมสร้างความแข็งแกร่งของกองทัพอีกเนาะทุกคนเนาะ
แม่น
ในยามที่แบบวิกฤตบ่แบบนี้เนาะทุกคน ถ้าว่าเรามีอาวุธหรือเครื่องมือพร้อมหั้นนะทุกคน ทุกๆด้านของกองทัพนะถ้ามีพร้อมภายในประเทศนะก็คือคงจะดีเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็จะพร้อมในการต่อสู้สู้รบเลยเนาะทุกคนเนาะถ้าเกิดเหตุการณ์ต่างๆขึ้นมาแบบบ่คาดคิดกะทันหันหั้นนะเนาะน้องเนาะ
แม่น แม่น แม่น
อันนี้ก็คือเป็นจรวดที่เพิ่นผลิตใช้เองเลยเด้อพี่น้องเด้อเนาะเดี๋ยวเราสิไป้เบิ่งไปชมนำกันก่อนเนาะทุกคนเนาะว่าเป็นจั่งใดคือแบบน้องบอมน้องยูแค่ฟังแค่เพิ่นอธิบายย่อๆมานี่ก็แบบป๊าดสุดยอดเลยพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งไปชมไปรับฟังนำกันก่อนเนาะ
โอ แม่น
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่สิงหาชาแนลเทคโนโลยีจรวดและอาวุธนำวิถี เป้าหมายของสทป หรือสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ ด้วยหลักการพึ่งพาตนเอง ในด้านเทคโนโลยีทางทหาร สภากลาโหม จึงอนุมัติแผนแม่บทในการวิจัยจรวดเพื่อความมั่นคง วิจัยและพัฒนาจรวดหลายลำกล้อง เพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับกองทัพไทย ลดการนำเข้า เพิ่มการพึ่งพาตนเองในอนาคต ในการวิจัยพัฒนาเทคโนโลยีจรวด สทป. ได้สร้างโรงปฏิบัติการวิจัยและพัฒนาที่จังหวัดนครสวรรค์ และจังหวัดลพบุรี ติดตั้งเครื่องจักรขนาดใหญ่ มีเครื่องมือและอุปกรณ์ที่ได้รับมาตรฐาน รองรับการปฏิบัติงานวิจัยจรวดเต็มรูปแบบ และพัฒนาสนามทดสอบอาวุธร่วมกับกองทัพเรือ ที่จังหวัดพังงา เพื่อใช้ทดสอบอาวุธยิงระยะไกลแบบหลายลำกล้อง ลดการใช้งบประมาณได้มากกว่า 2,000 ล้านบาท ในวันนี้จะพาคุณไปรู้จักกับขีปนาวุธพื้นสู่อากาศฝีมือคนไทยที่ไม่แพ้ชาติใดในโลก กับเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง กองทัพไทยเรามีอะไรอยู่บ้าง มีกี่รุ่น เพียงพอจะป้องกันประเทศได้หรือไม่ DTI 1 ระยะยิงไกล 180 กิโลเมตร เป็นโครงการวิจัยแรกของสทป. ดำเนินการวิจัยพัฒนาระบบจรวด โดยได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีมาจากประเทศจีน ได้ซื้อเทคโนโลยีการผลิตจรวด WS-1B เหวยซื่อ เพื่อสร้างต้นแบบระบบจรวดหลายลำกล้อง หนึ่งชุดประกอบด้วย รถยิงจรวด รถบรรทุกจรวด ลูกจรวดแบบ DTI 1 จำนวน 14 นัด มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 302 มิลลิเมตร ยาว 6.3 เมตร น้ำหนัก 750 กิโลกรัม น้ำหนักหัวรบ 150 กิโลกรัม ประกอบด้วยสี่ลำกล้อง บรรทุกบนรถบรรทุกขนาด 4 ตัน DTI 1G จรวดหลายลำกล้องแบบนำวิถี ระยะยิงไกล 150 กิโลเมตร เป็นโครงการต่อยอดความรู้จากจรวด DTI 1 รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีมาจากประเทศจีนเช่นกัน เป็นระบบจรวดหลายลำกล้องแบบนำวิถีที่มีความแม่นยำในการยิงทำลายเป้าหมาย DTI 1G ติดตั้งบนเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องอัตราจร ขนาด 400 มิลลิเมตร เป็นเครื่องยิงจรวดหลายลูกที่สร้างขึ้นโดยคนไทย โดยดัดแปลงมาจากจรวด WS-1B เหวยซื่อจากประเทศจีน DTI 2 จรวดสมรรถนะสูงขนาด 122 มิลลิเมตร ระยะยิงไกลที่ 40 กิโลเมตร เป็นการวิจัยและพัฒนาทั้งระบบขับเคลื่อน ระบบหัวรบ ระบบควบคุม ระบบฐานยิง ที่ระยะ 10-40 กิโลเมตร โดยเน้นใช้ชิ้นส่วนและวัสดุที่ผลิตภายในประเทศ และสามารถใช้งานร่วมกันกับระบบที่กองทัพมีใช้งานอยู่ โดยการติดตั้งชุดท่อยิงจรวดขนาด 122 มิลลิเมตร บนรถถังยิงจรวดแบบสายพาน ยังมีจรวดดัดแปลงสภาพอากาศฝนหลวง โดยเป็นการนำความรู้จากจรวดสมรรถนะสูง 122 มิลลิเมตร จากพื้นสู่อากาศเพื่อปล่อยสารซิลเวอร์ไอโอไดด์ติดตั้งชิ้นส่วนลดความเร็วของจรวด เมื่อตกลงสู่พื้น เพื่อความปลอดภัยในบริเวณที่ปฏิบัติภารกิจด้วย จรก 31 และรถสายพานลำเลียง รสพ 30 คือการปรับปรุงสภาพจากของเดิมที่มีอยู่ เพื่อติดตั้งแท่นยิงจรวดหลายลำกล้อง เพื่อใช้งานกับจรวด DTI 2 ขนาด 122 มิลลิเมตร 20 ท่อยิง บนเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องแบบอัตราจรแบบ 31 ที่มีชื่อเรียกทางราชการว่า จรก 31 D11A เครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง แบบอัตราจรขนาด 122 ถึง 300 มิลลิเมตร พัฒนาร่วมกันกับบริษัท เอลบิท ซิสเต็ม อิสราเอล คาดว่าจะเข้าประจำการในปี 2567 นี้ จรวดขนาด 306 มิลลิเมตร ระยะยิงไกลที่ 150 กิโลเมตร และจรวดขนาด 370 มิลลิเมตร ระยะยิงไกล 300 กิโลเมตร ระบบแท่นยิงจรวดเข้ากับรถบรรทุกทราท่าแบบ 6x6 ขนาด 10 ตัน D11A ใช้แท่นยิงแบบโมดูล่า จะสามารถทำการยิง ระบบจรวดนำวิถี และจรวดไม่นำวิถีได้หลายแบบ ในขนาดลำกล้องที่แตกต่างกันใน 2 ชุดยิง โดยคาดการณ์ว่า นอกจากจรวด DTI 2 122 มิลลิเมตรที่พัฒนาในไทยแล้ว ยังรวมถึงจรวดนำวิถีแบบแมคคูล่าขนาด 122 มิลลิเมตร ระยะยิงหวังผล 40 กิโลเมตร ชุดยิง 18 นัด ยังมีจรวดนำวิถีเอ็กซ์ตร้าขนาด 306 มิลลิเมตร ระยะยิงหวังผลที่ 150 กิโลเมตร ชุดยิงละ 4 นัด และจรวดนำวิถี Predator Hawk ขนาด 370 มิลลิเมตร ระยะยิงหวังผลที่ 300 กิโลเมตร ชุดยิง 2 นัด ด้วยการถ่ายทอดวิทยาการจาก Elbit System อิสราเอล เช่นเดียวกับปืนใหญ่อัตราจรล้อยาง ATGM Type 85 เครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องอัตราจร ขนาด 130 มิลลิเมตรจากประเทศจีน ไทยเรามีทั้งหมด 6 ระบบติดตั้งบนรถถังแบบ Type 85 โดยใช้ลูกจรวดของ DTI 2 SR4 เป็นเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องอัตราจร 40 ท่อยิง ขนาด 122 มิลลิเมตร ผลิตโดยบริษัทนอริงโก ประเทศจีน มีทั้งหมด 4 ระบบ โดยมีแผนจัดหาเพิ่มอีก 2 ระบบ เพื่อให้ครบ 6 ระบบ โดยการซื้อจะได้พร้อมรถจ่าจรวด ระบบควบคุมและบัญชาการ และที่บังคับการ โตโยต้าพราโด ด้วยวงเงิน 696 ล้านบาท จึงราคาเฉลี่ยระบบละ 174 ล้านบาท โดยคจล SR4 เข้าประจำการเมื่อปี 2013 ในกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 711 โดยจะใช้ลูกจรวดแบบ DTI 2 ขนาด 122 มิลลิเมตร
โอ้โฮ ทุกคนบอกเลยว่าเบิ่งจบไปแล้วก็คือกับว่าบอกได้เลยว่าสุดยอดไปเลยเนาะน้องออมเนาะ
แม่น
บ่ธรรมดาเลยทุกคน นี่แหละเพิ่นว่าเนาะ ประเทศไทยบ่แพ้ชาติใดในโลกเนาะทุกคนเนาะก็คือฝีมือคนไทยบ่ธรรมดาเลยไดพี่น้อง
แม่น
ก็แบบผลิตจรวดใช้เองแล้วก็คือแบบผลิตอาวุธใช้เองหั้นน่ะพี่น้องและยังบ่พอพึ่งพาตนเองได้อีกเนาะทุกคนเนาะ
แม่น แม่น และเพิ่นยังลดการนำเข้าจากต่างประเทศและค่าใช้จ่ายอย่างมหาศาลเนาะทุกคน
แม่น แม่น
และยังเสริมสร้างความแข็งแกร่งของกองทัพอีกเนาะน้องยูเนาะ
แม่นๆเสริมสร้างความแข็งแกร่งของกองทัพแล้วก็ยังบ่หยุดยั้งยังบ่หยุดแนวคิดใหม่ๆที่จะสร้างขึ้นมาอีกทุกคนป๊าดสุดยอดไปเลย
แม่น ยัง คนคิดสิ่งใหม่ๆที่สร้างขึ้นมาตลอดเลยเนาะทุกคน
แม่นๆโอ้นี่แหละเพิ่นว่าเนาะผลิตเองใช้เองเนาะทุกคนเนาะ
แม่น ก็
สุดยอดไปเลยโอเคเนาะทุกคนถ้าไผได้เบิ่งคลิปนี้แล้วเป็นจั่งใดก็คอมเมนต์มาบอกน้องบอมน้องจู้ได้เพิ่มเติมอีกเด้อเนาะ
แม่น
แล้วสำหรับคลิปนี้เราก็พาทุกคนมาเบิ่งเพียงเท่านี้เนาะก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อทุกคน ว้าวว่าแต่ขอตัวลาไปก่อนเสียงก็เริ่มมาเลย <laughs> พุ่นน่ะก็คือเพิ่นตัดต้นไม้อยู่ข้างๆห้องแถวน้องแฟดนะทุกคนต้นมักตองเนาะ
เพิ่นสิแม่น
ต้นสูงสูงกายเฮือนคนแล้วทุกคนแล้วบัดนี้ย้านฝนถล่มมานะแล้วเพิ่นก็เลยว่าสิแม่น
ย้านมันสิทับต้นเรือนเพิ่นเนาะ
แม่นเพิ่นก็เลยว่าสิบักออกเนาะทุกคนเนาะโอเคเด้อคลิปนี้เราก็สิลาทุกคนไปก่อนเด้อฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สองน้องเอื้อยเราเด้อเนาะลาไปก่อนเนาะบ๊ายบายสบายดี <laughs>
ส่อง <chuckles> บ๊ายบาย